สวัสดีครับนี่มันอีกยอดหนึ่งครับผมยอดที่ห้านะครับผมนี่เจดีครับ นี่แจ็คเจ็ดเจ็ดครับผม
ครับ หอบเลยครับ
หอบครับผม
หอบเหมือนหมายิกเลนเลยครับ
ครับผมบรรยากาศนะครับ นี่คือบรรยากาศ นู่นยอดที่เราขึ้นมานะเมื่อกี้ครับผมมีหลายยอดมากครับแต่วันนี้ขอ สองยอดก่อนนะครับ นู่นจะมีเขาจะทำอีกครับผมร้านกาแฟครับมุมนู้น ร้านกาแฟครับนี่ยอดครับผม เป็นอีกหนึ่งที่นะครับผมที่ขึ้นชื่อของ สุราษฎร์ธานีครับผมอุทยานถ้ำเขานาในนะครับ บรรยากาศนะครับแต่วันนี้แดดไม่ออกนะครับผมไม่ร้อนมากอากาศเริ่มหนาว เดี๋ยวจะพาไปดู รอบๆครับ ประมาณนี้นะครับ ดอกไม้สักการะบูชาได้นะครับผม เป็นเจดีย์ที่มี ประตูแสงแล้ว ลอดเข้าได้ ทั้ง หนึ่งสองสามสี่ด้านสี่ด้านเลยครับ ทั้งสี่ด้านเลยนะครับผม <coughs> ทั้งสี่ด้านเลยนะครับ